อรุณสวัสดิ์ครับ
สวัสดีครับพี่น้องชาวไทย
พุธที่ หก มกราคมนะครับกับเราสองคนในตื่นมาคุย
ครับผม ตื่นมาคุยครับผม
ขอย้ำอีกครั้งนะฮะหมายเลขช่องของเราเนี่ยบางคนช่วงนี้หลังปีใหม่เนี่ยสับสนนิดนึงว่าเอ๊ะเลขมันอะไรยังไงกันแน่
ครับ
ก็คือ เอ็ม คอท เอช ดี ช่องของเราเนี่ยช่องเก้า เอ็มคอทเอชดี
ใช่แล้วครับผม
อยู่ที่หมายเลข
สามสิบครับผมสามสิบนะฮะ
สามสิบ ดังนั้นถ้าหากว่าอยู่คุณอยู่ที่ไหนก็ตาม
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นจังหวัดไหนหมู่บ้านไหนอำเภอไหนที่ไหนคอนโดไหนเรียกขายเลขสามสิบก่อน
เลขสามสิบครับผม
มาแปดพอเห็นแปดโมงเช้าปุ๊บจริงๆไม่ต้องแปดโมงหรอกแช่ไว้ทั้งวันเลย
ใช่แล้วครับ
นะครับช่องเก้า เอ็ม คอท เอช ดี ตื่นมาคุยต่อท้ายรายการตกมันบันเทิงนะ
ใช่แล้วครับ
ว่าว่าถึงเรื่องบันเทิงเนี่ยตอนนี้ต้องบอกเลยนะฮะว่าตั้งแต่เมื่อวานนี้
ครับ
จนถึงเช้าวันนี้ไม่ว่าจะเป็นรายการไหนก็ตามที่พูดถึงข่าวบันเทิงก็คงหนีไม่พ้นนะประเด็นที่ต้องบอกว่าขึ้นหน้าหนึ่ง
ฮะ หน้าหนึ่งนี่ทุกหน้าครับ
ทุกฉบับนะครับ กับประเด็นของแพทณปภา
ครับผม
นะครับแล้วก็คู่กรณีเมื่อวานนี้แพทก็ออกรายการพิยุทธ์ ส่วนคู่กรณีก็ออกนะฮะมามาพูดคุยกับทีมงานนายเอนเตอร์เทนของเรา
ครับ
นะครับฟังจากต่างฝ่ายก็ทุกคนก็มีที่มาที่ไป
ใช่ครับ
มีมีมุมของตัวเองมุมในการให้สังคมเข้าใจนะแต่ว่า
ครับ
คนก็คงมีการพูดถึงคลิป ที่มีการ clearing กัน
ฮะ
ต้องต้องใช้คำว่าเป็นการ clearing ที่ เขาเรียกว่าอะไร
ยังไงครับพี่
เยอะแยะ
เอ
เออต้องใช้คำว่าเยอะแยะ
อ <laughs>
มีการปกติคนไปเคลียร์กันเนี่ยนัดไปเจอเนี่ยมันก็ต้องมีการคุยกันปกติ
ปกติเนี่ยก็ไปคุยกันแล้วส่วนใหญ่คนเคลียร์กันแหละผมนัดเคลียร์คุณก็ต้องเป็นร้านกาแฟ
เออเขายังไง คุณคุณคุณแจ็คคุณแจ็คครับผมมีปัญหากับคุณ
อ้าวเรื่องเรื่องงานใช่ไหมเรื่องอะไรอ้าวเรานัดเจอกันร้านซาบักแล้วกัน
ถูกต้องเรื่องงานเรื่องงาน ผมอ่าสมมุติที่อยู่สตาร์บัคขออภัยด้วย
อ่า
นะครับผมผมพี่อ่ะ
อ่าสั่งกาแฟเย็นๆร้อนๆกินก่อนเลย
อ่าคุณคุณอยากดื่มอะไร
ได้หมดครับผม
อ่ะผมขออภัยด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรก็จบกัน
อ่าจบอ่ะแล้วก็เดินออกไป
ผมขอโทษแน่นั้น
แต่ภาพที่เราเห็นในการเคลียร์ครั้งนี้มันก็ไม่ใช่ภาพธรรมดา
เป็นรั้วกั้นๆครับผมเป็นรั้วแล้วก็แต่ละฝั่งเนี่ยก็เข้ากันมา
อ่า
ใช่ไหมฮะที่ใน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 คลิปในคลิปนะครับผม
อ่าอ่า อ่า ประเด็นคืออย่างนี้ที่อยากจะเล่าคือเช้าวันนี้เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะได้มีโอกาสเห็นภาพแล้ว
ครับ ครับ
แล้วก็ฟังแล้วต้องถามว่าแม่เวลาเราเห็นคนเขาเคลียร์กันแบบนี้มัน ฟังแล้วมันรู้สึกหรือดูแล้วมันรู้สึกเศร้าขนาดไหนคุณอ่านข่าวนี้ผมผมมั่นใจว่าคุณคงไม่ได้ยิ้มแย้มและเบิกบานแล้วก็มีความสุขอย่างแน่นอน
ใช่ ครับ
นะครับเปรียบเทียบกับเรื่องอื่นๆที่ทำให้จิตใจคุณมันสดชื่นดังนั้นเช้าวันนี้เนี่ยอยากจะบอกนิดนึงว่าไอ้ข่าวเรื่องการ clearing ในครั้งนี้เนี่ยต้องต้องดูอย่างมีสตินิดนึงด้วย
อืม ใช่แล้วครับ
นะเราไม่ควรจะดูเรื่องอุ้ยนี่ผิดอุ้ยนี่ถูก
ใช่
มันยิ่งทำให้คุณเป็นคนที่ใจร้อนรุนแรงและตลอดทั้งวันผมเชื่อมั่นถ้าใครติดตามข่าวเมื่อเช้าและดูแบบใจร้อนเนี่ยจะร้อนตามไปด้วยมันก็เป็นเรื่องของคนสองคน
อืม ครับ
ที่ไม่ลงรอยเอางี้ดีกว่า
ใช่แล้วครับ
นะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะฮะเหตุการณ์ใดก็ตามที่มันไม่เคลียร์อย่างถูกวิธีเนี่ยมันก็จะเกิดผลลัพธ์แบบนี้
ฮะ
ตอนนี้มีหลายคนครับอยากจะโฆษณาออนไลน์แต่ไม่รู้ว่าจะลงที่ไหนดีขอแนะนำ WoodyWorld ออนไลน์ครับมีสื่อโฆษณามากมายที่จะตอบสนองความต้องการของคุณโทรเลยครับศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ สาม หนึ่ง เก้า เก้า สามครับ คลิปจบแล้วครับ ตอนนี้คุณสามารถที่จะกดปุ่ม subscribe ตรงนี้ เพื่อจะดูคลิปอีกมากมายใน Woody Talk Channel ครับ
ครับ
กดเลยค่ะ
กดเลย
อ้าว
อ่ะเขายังไม่
นั่งมองหน้าทำไมคะทำไมไม่กดอะคะเอ้า
เอาทำไม
กดตรงนี้ตรงนี้
กดเลยครับ
เอาแจ็ค
เออ กดดิไม่กดก็ปิดเครื่องไปเลย
กด อ้าวไม่ไม่ไม่กด
เอา
ห้าม
ไม่เอา
กดกด
ปิดกด
ไม่เอา
เดี๋ยวนี้เลย
กดกดค่ะกด
จะไปง้อเขาทำไมอ่ะก็
กดเดี๋ยว
ไปดูรายการอื่นไป
เอาไม่เอากดเถอะ
อ๋อ
ไล่ออกเลยคนเนี้ย กดเลยค่ะ
เอากดก็ได้อะ
งั้นกดกดอ่ะกด